ปาลาแก้มพี่น้องปาลา คนนี้จิว่าแปลว่าสวัสดี อีนางนาดนาลีอยู่แดนที่ญี่ปุ่น แก้มกะสีจุนพูนงามเลิศโสภา ฉันเป็นนางมัจฉาชื่อว่าฮิโนกิ
ว่าเฮ็ดหยังนะ
เขียวขาดคงสิงเขียววังดังโม ทางพี่ศพกะโปขาโคงก้นคอด งามไปเบิดตลอดงามฮอดสนนอง
อย่าโยก
ว่าจานั้นกะคงย้ำปล่อยดาคน ว่าจานั้นกะคงคง ย้ำปล่อยดาคน เออ อ่า
อิหยัง
อ่ามันระหว่างเราว่าแต่นางนี่เป็นฮอนหุ่น
ย้อน
ย้อนความฝันคิดมาก
ฝัน
ฝันเห็นพญานาคหลากสีเกี้ยวกาย ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยพอพบพาน
นางนี่ก็
นางนี่เกิดสงสัย คือสิอยู่ในด้านแปซิฟิก
มหาสมุทร
คือสิอยู่ในด้านมหาสมุทรแปซิฟิกทะเล กว้าง โอ้ โห ละนอ ว่าแล้วสูบหางแวง แย่งคิง แล้วเลสโก ละแม่นว่าเด้อนายข้าวนี้ได้ไว้ออกจากที่ฮิโนกิมาสาน้อยลอยลองทะเลหลวงหน้าว่ากว้างเขตปองแปซิฟิกดิกห่างกลางหวานเวินเพิดเพิ่นพาไทยน้อง มองเบื้องกำฟูงฉลามหรือว่าชาพัดบ่มีพญานาคคือดำดังฝัน ว่าแล้วดันดันดุงลอยหาเห็นแต่ฝูงโลมาตบตีบอลเลเฮโฮห้อง ฟาดคุณ ไม่ลองว่าเป็นอ่ะ ปานีโมนอนนาเลี้ยงไก่นะกะลอยเข้าไก่เลยเอิ้นเอ่ยถาม ฉันมีนามว่าฮิโนกิ
เปลี่ยนแค่
ฉันมีนามว่าฮิโนกิ เออเราเป่าอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เวียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมาหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลอยู่ปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าบุญสาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสถิไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ เอา <laughs> ให้โอกาสเราเป็นขี้นะพี่น้อง <coughs> เอาบอก Thank you เด้อเสนอคำบอกกล่าวนางกะลอยฟังเฝ้าทายันมุ่งมุดหาฮอดเบื้องหน้าป้ายกะบอกเอาไทยได้มาเจอเพื่อป้าวานเพื่อเลี้ยงฟาร์มหมูหน่อยห้อยพักยังเลยนั่งกินข้าวเที่ยงอีนางน้อยกำเกียงอิ่มแล้วกะเล่านี้ฮอดวังนี้เห็นที่ศาลาเป็น ปลาหมึกเพื่อนนั่งสันติบเขาขอถามเจ้าเด้อเอาอย่าเฝ้าว่าดิฉันขอถามว่าพญานาคอยู่ใส ปลาหมึกใดหัวเลาะคำคัน เจอพอดีมีเอียนน้อยลอยวนอยู่น้ำแกง เด้อเจ้าไอ้เฝ้านี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย เด้อเฝ้าอะไรนี้โตนั่งนี่ เสียเซลพ่อประมาณมาสงสารโตกูบูมาแต่ไก่ลำมองดูกำเห็นดำดำลอยเซิน เทื่อหนาหนูเสียการบ้านมาเด้อค่ะเฮาอย่าไปขายหนาเจ้าของเฮาลองบ่ได้เฮาก็อย่าลองเฮาอย่า